หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตั๋วเงิน ความหมายของตั๋วเงิน ตั๋วเงินในทางบัญชีหมายถึงเอกสาร หลักฐานที่แสดงถึงความเป็นหนี้ ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ ประเภทของตั๋วเงิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา แปดร้อยเก้าสิบแปด แบ่งออกตั๋วเงินออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ตั๋วแลกเงิน สอง ตั๋วสัญญาใช้เงิน สาม เช็ค หนึ่ง ตั๋วแลกเงิน ตั๋วแลกเงินคือ หนังสือตราสาร ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งบุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้จ่ายเงิน ให้ใช้เงินจำนวนหนึ่งแก่บุคคลอีกคนหนึ่ง หรือใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน ผู้ออกตั๋วแลกเงิน หรือผู้สั่งจ่ายตั๋วแลกเงินคือเจ้าหนี้ ผู้จ่ายเงินคือลูกหนี้ ซึ่งลูกหนี้จะต้องลงชื่อรับรองในตั๋ว จึงจะถือว่าตั๋วฉบับนี้สมบูรณ์ตามกฎหมาย ส่วนผู้รับเงินจะเป็นฝ่ายกำหนดว่าตั๋วฉบับนี้มีบุคคลที่เกี่ยวข้องกี่ฝ่าย บุคคลที่เกี่ยวข้องของตั๋วแลกเงิน ตั๋วแลกเงินสองฝ่าย คือตั๋วเงินที่มีผู้สั่งจ่ายและผู้รับเงินเป็นคนเดียวกัน ตั๋วแลกเงินสามฝ่าย คือตั๋วเงินที่มีผู้เกี่ยวข้องสามฝ่ายได้แก่ หนึ่ง ผู้สั่งจ่าย หรือผู้ออกตั๋ว สอง ผู้รับรองตั๋ว หรือผู้จ่ายเงิน สาม ผู้รับเงิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เก้าร้อยเก้า ได้กำหนดไว้ว่า ตั๋วแลกเงินนั้นจะต้องมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง คำบอกชื่อว่าเป็นตั๋วแลกเงิน สอง คำสั่งอันปราศจากเงื่อนไขให้จ่ายเงินเป็นจำนวนที่แน่นอน สาม ชื่อหรือยี่ห้อผู้จ่าย สี่ วันถึงกำหนดใช้เงิน ห้า สถานที่ใช้เงิน หก ชื่อหรือยี่ห้อผู้รับเงิน หรือคำจดแจ้งว่าให้เงินแก่ผู้ใด เจ็ด วันและสถานที่ออกตั๋วเงิน แปด ลายมือชื่อผู้สั่งจ่าย สอง ตั๋วสัญญาใช้เงิน ตั๋วสัญญาใช้เงินคือ หนังสือตราสารซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ออกตั๋ว ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง หรือใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้รับเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงินมีบุคคลเกี่ยวข้องสองฝ่ายคือ ผู้ออกตั๋วหรือลูกหนี้ และผู้รับเงินหรือเจ้าหนี้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เก้าร้ ร้อยแปดสิบสาม ได้กำหนดไว้ว่า ตั๋วสัญญาใช้เงินนั้นจะต้องมีรายการดังนี้ หนึ่ง คำบอกชื่อว่าเป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน สอง คำมั่นสัญญาอันปราศจากเงื่อนไขว่าจะใช้เงินตามจำนวนแน่นอน สาม วันถึงกำหนดใช้เงิน สี่ สถานที่ใช้เงิน ห้า ชื่อหรือยี่ห้อของผู้รับเงิน หก วันและสถานที่ออกตั๋วสัญญาใช้เงิน เจ็ด ลายมือชื่อผู้ออกตั๋ว ข้อแตกต่างของตั๋วแลกเงินและตั๋วสัญญาใช้เงิน ตั๋วแลกเงิน เป็นคำสั่งที่ให้ใช้เงินตามนั้น มีบุคคลเกี่ยวข้องสองหรือสามฝ่ายก็ได้ เจ้าหนี้เป็นผู้ออกตั๋ว โดยให้ลูกหนี้เป็นผู้รับรองการจ่ายเงิน ลูกหนี้หรือผู้จ่ายเงินต้องลงชื่อรับรองการจ่ายเงินทุกครั้ง จึงจะสมบูรณ์ตามกฎหมาย ตั๋วสัญญาใช้เงิน เป็นคำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินตามนั้น มีบุคคลเกี่ยวข้องสองฝ่ายเท่านั้น ลูกหนี้เป็นผู้ออกตั๋วให้กับเจ้าหนี้ ไม่ต้องมีการรับรองตั๋ว เพราะลูกหนี้หรือผู้จ่ายเงินเป็นผู้ออกตั๋วเอง สาม เช็ค เช็คคือหนังสือตราสาร ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งให้ธนาคารใช้เงินจำนวนหนึ่ง เมื่อทวงถามให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง หรือให้ใช้ตามคำสั่งของอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้รับเงิน เช็คมีผู้เกี่ยวข้องสามฝ่ายคือ หนึ่ง ผู้ออกเช็คหรือผู้สั่งจ่ายเช็ค สอง ธนาคารผู้จ่ายเงิน สาม ผู้รับเงิน ในบางครั้ง เช็คอาจมีบุคคลเกี่ยวข้องสองฝ่ายก็ได้ เช่นกรณีเบิกเงินมาใช้เอง จะเห็นว่าผู้สั่งจ่ายและผู้รับเงินเป็นบุคคลคนเดียวกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เก้าร้อยแปดสิบแปด ได้บัญญัติไว้ว่า เช็คจะต้องมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง คำบอกชื่อว่าเป็นเช็ค สอง คำสั่งอันปราศจากเงื่อนไขให้ใช้เงินเป็นจำนวนที่แน่นอน สาม ชื่อหรือยี่ห้อและสำนักงานของธนาคาร สี่ ชื่อหรือยี่ห้อของผู้รับเงิน หรือคำจดแจ้งว่าให้ใช้เงินแก่ผู้ถือ ห้า สถานที่ใช้เงิน หก วันและสถานที่ออกเช็ค เจ็ด ลายมือผู้สั่งจ่าย การคำนวณวันครบกำหนดของตั๋วเงิน ถ้าตั๋วมีกำหนดระยะเวลาเป็นวัน ให้นับถัดจากวันที่ออกตั๋วจนถึงวันครบกำหนด ไม่นับวันออกตั๋ว ตัวอย่างเช่น ตั๋วเงินลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม กำหนด สี่สิบ วัน ให้หาวันครบกำหนดชำระเงิน วิธีการคำนวณ เดือนพฤษภาคมมี สามสิบเอ็ด วัน ลบ ยี่สิบห้า คือวันที่ออกตั๋ว เท่ากับ หก วัน เดือนมิถุนายนมี สามสิบ วัน และนับไปจนถึงวันครบกำหนดในเดือนกรกฎาคม คือ สี่ วัน รวมทั้งหมด สี่สิบ วัน วันครบกำหนดของตั๋วเงินจะเป็นวันที่ สี่ กรกฎาคม ถ้าตั๋วมีกำหนดระยะเวลาเป็นเดือน วันครบกำหนดของตั๋วเงินจะเป็นวันเดียวกันกับวันที่ออกตั๋ว วันชนวัน ยกเว้นวันสิ้นเดือน ถ้าสิ้นเดือนที่ครบกำหนดมีวันที่นั้นก็ใช้วันที่นั้น ถ้าไม่มีให้ถือวันสุดท้ายของเดือนนั้นแทน ตัวอย่างเช่น วันที่ออกตั๋ว สิบเอ็ด มกราคม กำหนดระยะเวลาของตั๋ว ห้า เดือน วันครบกำหนดจะนับไปอีก ห้า เดือน วันครบกำหนดจะเท่ากับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นต้น การคำนวณดอกเบี้ยของตั๋วเงิน ในกรณีชำระหนี้สินระหว่างกันนั้น ถ้าตั๋วเงินกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ ผู้จ่ายเงินจะต้องชำระเงินตามเงินหน้าตั๋ว พร้อมทั้งดอกเบี้ย เมื่อถึงวันครบกำหนด สูตรในการคำนวณดอกเบี้ย ดอหรือดอกเบี้ย เท่ากับตอ คือเงินต้น คูณปอ คือระยะเวลาเป็นปี คูณอ คืออัตราดอกเบี้ย การคำนวณดอกเบี้ยของตั๋วเงิน ถ้าตั๋วเงินกำหนดระยะเวลาเป็นวัน ในการคำนวณดอกเบี้ย ให้แปลงจำนวนวันของตั๋วเงิน ให้มีระยะเวลาเป็นปี โดยหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า หรือ สามร้อยหกสิบ ซึ่งใช้หลักเกณฑ์ หนึ่ง ปีเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่เพื่อความสะดวกในการคำนวณ อาจจะใช้ปีทางธุรกิจคือ หนึ่ง ปีเท่ากับ สามร้อยหกสิบ วันก็ได้ ตัวอย่างเช่น นางจันยา ออกตั๋วสัญญาใช้เงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ตั๋วลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน กำหนดระยะเวลา หกสิบ วัน อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การคำนวณดอกเบี้ยจะเป็นดังนี้ ดอกเบี้ยเท่ากับ ห้าหมื่น คูณ หกสิบ หาร สามร้อยหกสิบห้า คือจำนวนวัน คูณ สิบห้า หาร หนึ่งร้อย คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองบาทแปดสิบแปด สตางค์ ถ้าตั๋วเงินกำหนดระยะเวลาเป็นเดือน สำหรับตั๋วเงินที่มีระยะเวลาเป็นเดือน ให้ใช้เกณฑ์ หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือน ตัวอย่างเช่น นายกวีออกตั๋วสัญญาใช้เงินจำนวน สี่หมื่น บาท ตั๋วลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน กำหนดระยะเวลา สาม เดือน อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การคำนวณจะเป็นดังนี้ ดอกเบี้ยเท่ากับ สี่หมื่น คูณ สาม หาร สิบสอง คือจำนวนเดือน คูณ สิบห้า หาร หนึ่งร้อย คืออัตราดอกเบี้ย จะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าตั๋วกำหนดระยะเวลาเป็นปี ยกตัวอย่างเช่น นายเตชิน ออกตั๋วสัญญาใช้เงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาท ตั๋วลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน กำหนดระยะเวลา สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การคำนวณจะเป็นดังนี้ ดอกเบี้ยเท่ากับ เจ็ดหมื่น คูณ สาม คือระยะเวลา สาม ปี คูณ สิบห้า หาร หนึ่งร้อย คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อปี การคำนวณมูลค่าเมื่อครบกำหนดของตั๋วเงิน หนึ่ง มูลค่าเมื่อครบกำหนดของตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย หมายถึง จำนวนเงินหน้าตั๋ว บวกด้วยดอกเบี้ยของตั๋วเงิน สำหรับระยะเวลาที่ถือตั๋วเงินไว้ในมือ สอง มูลค่าเมื่อครบกำหนดของตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย หมายถึง จำนวนเงินหน้าตั๋ว เมื่อถึงวันครบกำหนดตามระยะเวลาในตั๋ว ตัวอย่างเช่น กิจการมีตั๋วรับเงินฉบับหนึ่งจำนวน สามหมื่น บาท ตั๋วลงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง กำหนดระยะเวลา หกสิบ วัน อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การคำนวณวันครบกำหนด เดือนเมษายนเท่ากับ สามสิบ ลบ ยี่สิบ คือวันที่ออกตั๋ว เดือนพฤษภาคม สามสิบเอ็ด วัน และเดือนมิถุนาอีก สิบเก้า วัน รวม หกสิบ วัน วันครบกำหนดชำระเงินคือวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง การคำนวณดอกเบี้ยของตั๋วเงิน เงินหน้าตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วเงิน คูณอัตราดอกเบี้ย เท่ากับ สามหมื่น คูณ หกสิบ หาร สามร้อยหกสิบห้า คือระยะเวลาของตั๋ว คูณ สิบห้า หาร หนึ่งร้อย คืออัตราดอกเบี้ย เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ การคำนวณมูลค่าเมื่อถึงวันครบกำหนดของตั๋วเงิน จะคำนวณได้โดยเงินหน้าตั๋วบวกจำนวนดอกเบี้ยของตั๋วเงิน เท่ากับ สามหมื่น บวก เจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ จะได้ยอดของตั๋วเงินเมื่อถึงวันครบกำหนดคือ สามหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ถ้าตั๋วเงินรับชนิดไม่มีดอกเบี้ย มูลค่าตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนดคือ สามหมื่น บาท